ว้า
D
ว
D D J
สวัสดีครับไม่ได้ทำคลิปเด็ดแดกถนัดมาหลาย อี พี แล้ว อี พี นี้เป็นคลิปเด็ดแดกถนัดที่ ผมมีอันนี้ครับมีปลา ที่ย่างกินไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นหมู ที่ห่อใบตอง นะครับที่ผมลงโพสต์ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้จะเป็นเวลากินเวลาแดกถนัด ยอดหลาย Arca สบายใจชิวฝากกดติดตามเพจ Arca สบายใจชิวด้วยแล้วก็กลุ่มคนบ้านเองแล้วก็กลุ่มยอดหลายสบายใจชิวด้วยนี่ คอยซื้อมากินแบบ เสื้อสวยใครอยากได้เสื้อติดตามนะครับนี่เลย ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง กันเปื้อนครับกันเปื้อนเดี๋ยวมันสิเปื้อนครับ ว้ายเสาะตะดึกบ้านเอง อ้าว เรียบร้อยน้ำพริกกะปิก็มี ครับได้เวลาแซ่บน้ำกัน เริ่มจากปลา ปลาหมอ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก แมวร้องนะแมวร้อง มิลินอย่าร้อง อืม ปลาดุกร้าจากน้องแนนครับ หอม หอมมาก อร่อยด้วย อืม อืม เนื้อหมูครับ อันนี้เนื้อหมูที่ผมอบห่อใบตองครับ ไปดูโพสต์ได้ก่อนหน้านี้นะครับ มันสุดยอดอีหลีครับ นี่ครับหมู ที่ผมอบใส่ใบตอง ใช่มือคือพี่น้องอร่อยมาก นี่ครับบ้านๆ ปลาดุกตัวนี้ ตัวนี้ แซ่บขนาดเลย ปลาดุกล้าครับ จากนครศรีธรรมราช ยอดหลาย อืม ไปไป แดกขนาดครับแดกขนาด ใครดูตอนดึกๆหิวตามนะครับ แล้วใครดูตอนกลางวันไปหาปลากิน ใครดูตอนเช้าก็ ไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมากินก่อน กินข้าวกับมือครับยอด แซ่บคักแซ่บ ขอข้าวอีกสักจานได้ไหมหิว แม่บ้านขอข้าวสักจานหน่อย อยากแดกอีกจานหนึ่งขออีกจานนึงเนาะนะเดี๋ยวไปเอาข้าวอ่ะ ผ้ากันเปื้อนครับผม สุดยอดยอดหลาย นี่ ของอร่อย ต้องเบิ้ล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  แดกขนาด โอ้ติดใจปลาดุกลาเว้ย อร่อยคักขนาดทั้งเผ็ดทั้งอร่อยทั้งแซ่บ โจโจกิ้วกิ้วยอดหลาย โอ้ย แซ่บ อืมอืมอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ปลาดุกย่าง ยอดหลายแซ่บ น้ำพริกสุดยอดครับ <coughs> กางติดคอเลยกู อืม อ่า อ่ะ แดกต่อ อร่อยเกินก้างติดคอ โอ้ยสุดยอดครับผม ก้างตัวไหนเนาะก้างตัวนี้บอ เอาไปอืม มา กำลังแสบเลยก้างติดคอครับแมวแมวมาออกให้ครับ อืม กินต้องระวังนะครับก้างเยอะ โดยเฉพาะไอ้คนที่กินแบบ แดกนัดมันผมเนี่ยอันตรายครับ ยังไม่อิ่มเลย หิวอีกอะ ขออีกสัก สักนิดหน่อยอยากแดกอีก นิดนึง แซ่บครับแซ่บผักเปรี้ยว แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวมาครับตาเข่ากันครับตาเข่ากัน แค่นี้พอ รอบสาม มา มา จานที่สามครับ อันนี้น้อยๆหน่อย จัดไปเลยครับ แดก-ถนัด โอ้ ปลาดุกละ น้ำจิ้มซีฟู้ด ยังไงผมก็ต้องฝากกดติดตามด้วยนะครับผมในเพจ Arca สบายใจ'ชิว ก็จะมีไลฟ์สดร้องเพลงตอน อ่าวันเสาร์นะครับเจอกัน ทุกเสาร์ หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็คลิปต่างๆแล้วก็เพลงที่ผมร้องเองแต่งเองแล้วก็คลิปแดก-ถนัดแล้วก็คลิปที่ผมทำมาฝากกดติดตามเพจฝากกดติดตามเพจนะครับใครติดตามครับจะได้เสื้อ แต่ไม่ใช่เสื้อตัวนี้ครับผมจะทำสำหรับแฟนเพจที่ติดตามเพจนะครับ ผมจะทำเสื้ออีกสิบตัวสำหรับแฟนเพจตัวจริง รอลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกที่ได้ติดตามเรา คลิปเด็ดแดก-ถนัด ดี เจ ลากันไปก่อนแล้วกันยอดไลน์ Arca สบายใจ'ชิว คิวคิว เด็กต่อ แซ่บ ไม่ไหวแล้ว แซ่บ